โอเค สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะอ่าในคลิปนี้เราก็จะมาแนะนำหรือว่าจะมาบอกวิธีแก้เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนก็มีลูกค้าผู้หนึ่งอันเจอปัญหาแบบนี้ก็เลยมาให้เฮามาถามเฮาเนาะฉะนั้นวันนี้เฮาก็จะหาวิธีแก้มาแก้ให้เนาะง่ายๆเนาะอ่ากรณีที่เจ้าใช้โปรแกรมอัน VMware เนาะในการจำลองอ่าจำลองอัน Mac จำลองอัน Windows จำลองอันอื่นๆเนาะที่เจ้าจำลองขึ้นมาแล้วเวลาเจ้าเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้ว เจ้ามาคลิกคำว่า วี เอ็ม แล้วก็มาติดตั้งคำว่า install VMware tool แล้วมันขึ้นคำว่า could not find หยังก็ component เนาะ update server หยังก็มันบอก contact VMware support เนาะ system admin เนาะอ่าวิธีแก้ง่ายๆเนาะถ้าว่าไผที่ถ้าว่าไผที่มักหาวิธีแก้แล้วบ่เจอมาเบิ่งในคลิปนี้แก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เนาะมันหาไฟล์อันนี่ไฟล์อัน install VMware tool นี่อยู่ในอยู่ในโฟลเดอร์โปรแกรมเจ้าบ่เห็นบ่เจอเนาะมันก็เลยเตือนแบบนี้ วิธีแก้ก็ให้เจ้าไปดาวน์โหลด เข้าไปในอันนี้เนาะพิมพ์ใส่ว่า VMware เด้แล้วมาในนี้สมัครสมาชิกเนาะเว็บไซต์ของเขาแล้วก็มาดาวน์โหลดตัวที่ว่ามัน support กับอันมาเลือกเวอร์ชันเนาะแล้วก็ให้มัน support กับโปรแกรมของเจ้าเนาะให้มัน support กับตัวนี้ แต่คอยมีวิธีแก้ง่ายๆเนาะถ้าว่าไผที่สมัครแล้วดาวน์โหลดบ่ได้เนาะมันยากมีปัญหา ก็สามารถใส่ไฟล์ของคอยได้เนาะนี่เฮาหามาให้ ให้เจ้าเอาไฟล์สามตัวนี้ หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้เนาะแต่เฮาเผื่อไผที่มีปัญหา มันอาจจะบ่ support ฉะนั้นเฮาเอาจะมาสามไฟล์เลยเนาะให้เจ้า copy ไฟล์สามอันนี้ให้เจ้ามาที่โปรแกรม VMware ตัวนี้เนาะคลิกขวาเลือก Open File Location มันเนาะเด้แล้วก็มาวาง คลิกเข้าไป โอเค วางสำเร็จแล้วเนาะคลิกปิดแล้วก็มานี่มา run ใหม่ ลองเบิ่งบัดนี้อ่าอันนี้มันมาแล้วเนาะปิดก่อนแป๊บนึงให้มันมาก่อนเด้บ่มาแล้วแล้วก็คลิกติดตั้งใส่รหัสยืนยัน รหัสอัน user เจ้าเนาะสำเร็จแล้วบัดนี้ก็คลิกตัวนี้ก่อน allow มันเนาะคลิก double click ตัวนี้ก่อนนะใส่รหัสยืนยันอีกล็อกแล้วก็ปิดมันไป รอ เด้ วันนี้ผ่านเนาะ ทำเด้งขึ้นมาให้ restart เนาะ restart อัน Mac เจ้าจะก็ลอง restart เบิ่งแล้วก็จะกลับมาทำงานปกติเนาะรอ วันนี้รอให้มัน restart ขึ้นมาเนาะอาจจะใช้เวลานิดนึง ส่วนโปรแกรมเนาะส่วนไฟล์ไฟล์แก้นี่เนาะเราจะเอาไว้ให้ใต้คลิปเนาะสามารถไปดาวน์โหลดได้ เนาะส่วนไฟล์สามอันนี้เนาะ ตัวนี้เนาะลิงก์ดาวน์โหลดจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเนาะสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ก๊อปไปใส่ในโปรแกรมเจ้าได้เลยเนาะ โอเค มันเปิดกันมาก็ล็อกอินโปรแกรมเจ้า เด้ เราก็สามารถใช้งานได้ปกติเนาะ อ่าบัดนี้ก็สามารถใช้งานโปรแกรมหรือว่า Mac โอ เอส หรือว่าตัวที่เราจำลองขึ้นมาใช้งานได้ปกติเนาะบ่มีปัญหาหยัง อันนี้คือวิธีแก้เนาะ ถ้าว่าไปที่เจอปัญหาที่เฮ็ดตามคลิปก่อนแล้วคลิปบ่ได้เนาะก็สามารถมาเบิ่งคลิปนี้เป็นตัวแก้ได้เนาะ โอเคเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เจอปัญหาขอขอบใจ